พี่มิก เป็นอะไร
โอ้โห สาว
<laughs> เป็นอะไรทำไมทำหน้าตาไม่ค่อยดีเลย
ปวดท้อง ต้องบอกว่าพี่อึดอัดตอนนี้อึดอัดมากเลยเบล
อึดอัดใจหรืออึดอัดอะไรคะ
อึดอัดตัวค่ะกินมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าตัวมันรู้สึกบวมบวมๆแบบ
อ๋อ
ขับถ่ายแบบไม่ปกติเลยอะช่วงเนี้ยย่อยกินข้าวมามันไม่ย่อย
ทำไมอ่ะอ๋ออันนี้คือไม่ใช่อ้วน
ไม่ไม่ใช่อ้วนมีลมลมอยู่ในกระเพาะ
อ๋อโอ้โห
เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน
<laughs> นี่คือไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมากี่เดือนแล้วคะ
อ่ะ น่าจะมาสองปีกว่า
โอ้โห เดี๋ยวก่อน ทำไมมันแน่นมันแบบ มันไม่สบายตัว
ๆใช่
อืม
มันแบบรู้สึกว่าเหมือนมีลมในกระเพาะขับถ่ายแบบไม่ปกติแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันบวมทุกอย่างอึดอัดไปหมดเลยเนี่ยดูดิเสื้อตัวเล็กนิดเดียว
อืม <laughs> นี่นี่เสื้อไซส์ เอ็กซ์ เอส นี่แบบ slim fit อ๋อเอาอย่างนี้
อื มโอเค
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะ สำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย
ครับ
แล้วก็พี่มิกก็คือเป็นหนึ่งคนที่ถ่ายไม่แบบไม่ปกติไม่แบบไม่ทุกวันใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เป็นอย่างนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย
ก็เราอ่ะชอบกินแบบของมันอะไรที่มันย่อยยากๆด้วยหรือเปล่า
แน่น ก็พี่เป็นคนชอบมัน
ชอบมันอีกแล้วขายของขายตัวเองเก่ง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
ชอบมันนะครับผม <laughs> เป็นคนเด็ดเป็นคนเด็ดไอ้ยะ
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนี่คือ กว่านี้ยังไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ฮะ
รู้ได้ไง
น้องแอบไปเจอคลิปลับมาจ้ะ
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
จริงๆอาจจะไม่ใช่เพราะว่าไม่ขับถ่ายก็ได้นะ
ใช่เหรอเอามาให้พี่ดูสิคลิปอะไร
เออ จะดูจริงหรือเปล่า
เอามาเอามาวัดเอามาวัดเลยมา
เอาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว นี่คือภรรยาเหรอคะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆเบล
อ๋อ อ๋อ อ้าว
เล่นพี่เหรอ
อ้าว อ้าว
จะเล่นพี่ใช่ไหม
นี่คือภรรยาหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วทำไมคือทำไมอ้วนอะไรขนาดนี้อ่ะ
ไม่ใช่ โอ้ตายแล้วอันนี้มันคลิปหลอกแล้ว
อ้าวเหรอ
เขาแกล้งพี่อามามา
ก็เห็นทีมงานเอามาเปิดให้ดูบอกว่านี่พี่มิกนี่เมื่อก่อนแบบขนาดนี้เลย
พี่ก็มีคลิปเบลนะ
อะไร
อันนั้นนั่นนั่นนั่นแกล้งเล่นมา
เดี๋ยว ใจคอไม่ดี
โอเคครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
อันนี้เราคุยกันมาตั้งนานเลยยังไม่ได้ทักทายอีกเหรอ
ใช่ลืมลืมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครับรายการของเรากับ
<laughs> Get Shopping
Get Shopping โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เปิดมารู้สึกว่าอึดอัดมากอึดอัดตัวไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงท้องช่วงอะไรนะรู้สึกเหมือนมีลม
อืม อืมอ่ะ
ท่านผู้ชม
เอาอย่างนี้ดีกว่า แน่นอนว่าหลายคนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย แน่นอนว่าทุกวันนี้บางคนก็ทานแต่พวกแบบของที่เป็นไม่มีประโยชน์กับร่างกายส่วนใหญ่แล้วนะคะ
อืม
จะไม่ค่อยทานผัก ไม่ค่อยทานผลไม้ พวกนี้ใช่ไหมทำให้ขับถ่ายยาก
ต้องบอก
แล้วก็แบบว่าทานแต่ของมันของที่มันเป็นแบบไม่มีประโยชน์กับร่างกายอ่ะ
ใช่ มันง่ายไงหาง่ายอย่างที่บอกว่าเวลาเราทำงานหรือทำอะไรเงี้ยเราก็เน้นซื้อของง่ายๆกินเล่นไปเรื่อยอยู่บนรถรถติดก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะมีไก่ทอดเบอร์เกอร์โอ้โหช่วงนี้แวะ
มันเร็ว อืม อ่า อ่า
เค เอฟ ซี แป๊บเดียวจบ
แป๊บเดียวเนาะ แต่ว่าพวกนี้ล่ะค่ะ การที่เราทานอาหารไม่มีประโยชน์ ไม่ทานผัก ไม่ทานผลไม้ มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายด้วย
โอ้โห
แล้วก็พวกไขมันต่างๆเนี่ย สารพิษต่างๆจากพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ยแหละ มันไปสะสมตามลำไส้ด้วยนะพี่มิก
ข้างในนี่นะ
ใช่
พี่ถึงว่าปกติพี่ผอมผอม
เดี๋ยว อีกทีดิ
ฮะ ผอมเคยผอมมาก่อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันแน่นและมีไขมันเต็มเลยไม่รู้จะเอาออกยังไงอะเบล
<laughs> อ่า แล้วก็แน่นอนค่ะว่าพวกเนี้ยถ้าเราไม่ขับถ่ายเป็นประจำนะคะบางคนนี่คือเป็นอาทิตย์เลยนะพี่มิก
ครับ เฮ้ย
เออเพื่อน
นั่นไม่ตายเหรอ
<laughs> ไม่ตาย เพื่อนเราบางคนเนี่ยคือแบบว่า ห้าวัน หกวันไม่ขับถ่าย แล้วคือท้องอืดท้องป่อง
โอ้ย
แต่คือทำยังไงก็แบบไม่ขับถ่ายอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเราก็แค่อาจจะอึดอัดไม่สบายตัวแต่ระยะยาวมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคเลยนะพี่มิก
ครับผม เฮ้ยโรคอะไร
ใช่ พวกมะเร็งลำไส้
หัวนี้หนักนะถ้าเป็นมะเร็งอะน่ากลัวมาก
ใช่เพราะว่าพวกนี้มันเกิดจากการที่เราไม่ขับถ่ายนี่แหละนะคะ หรือว่าลิซซี่ไหม
เฮ้ย
เป็นไหม
ลิซซี่นักนักฟุตบอลลิซซี่
ไม่ ลิซซี่ดวงเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อลิซซี่ดวงโอ้โหไอเราก็นึกว่าดูบอล
เอ อ ลิซสีดวงเนี่ยแหละค่ะ
นะฮะ
พวกนี้นะคะ เกิดจากการที่เราขับถ่ายแบบไม่เป็นประจำ
เฮ้ยนั่นพี่ก็มีเสี่ยงดิพี่ก็เสี่ยงเป็นได้ดิถ้างั้นนะ
เสี่ยง เสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาหาตัวช่วยกันดีกว่านะคะ สำหรับใครที่อยากจะขับถ่ายเป็นประจำ แล้วก็ลดความเสี่ยงค่ะของการเป็นโรคมะเร็งรวมไปถึงริดสีดวงทวารด้วย
มะเร็ง
แน่นอนว่าเรามีตัวช่วยให้กับทุกท่านค่ะ นั่นก็คือตัว SAKU DETOX ENZYME เย้
โอ้โห ตัวนี้นี่สีสันสดใสมาก
นี่ตัวนี้ อืม
ต้องบอกว่าโห packaging เขาว่าเฮ้ย
อะไร
มันเป็นพีชเหรอ
ใช่ มันเป็นรสพีชค่ะ ที่อร่อย ดื่มง่าย หอมด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงรสชาติ
โอ้โห
เรามาพูดถึงสรรพคุณกันดีกว่า
โอเคเลยค่ะ
เพราะว่านะคะสำหรับ SAKU DETOX ENZYME ตัวนี้เนี่ยช่วยนะคะ ด้านต่างๆเนี่ยถึง สี่ ด้านเลยนะพี่มิก
โอ้สีด้านเลยมีอะไรบ้างคะ
ใช่เรามีค่ะด้านแรกเลยนะ ก็คือเราจะช่วยในเรื่องของเอนไซม์ดีท็อกก็คือขับถ่ายแน่นอนแหละ แล้วก็ช่วยจับในพวกสารพิษต่างๆที่ตกค้างในลำไส้ของเรา
อืม
เพราะบางทีเราทานเข้าไปเนี่ยไขมันสะสมหรือว่าสารพิษต่างๆที่มาจากการกินโดยที่แบบบางทีเราไม่ทันได้เลือก
โอ้ ที่เกาะผนังลำไส้
ใช่มันจะทำให้ผนังลำไส้ของเราสะอาดมากขึ้นนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
โอ้ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นร่างกายเราก็จะสดใสสิ
ถูกต้องผิวพรรณอะไรได้หมดเลยนะ
อ๋อเยี่ยมเลย
อ่านะคะ ตัวนี้ค่ะช่วยให้ลำไส้ของเราสะอาด แล้วก็ขับถ่ายเป็นปกติเป็นธรรมชาติ ตัวที่สองค่ะ
อืม
แน่นอนว่าในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ เขายังช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญอีกด้วย
เฮ้ย
เออ
ตัวนี้ช่วยไปด้วย นอกจากขับถ่ายที่เป็นปกติแล้วดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ยังช่วยในเรื่องของเผาผลาญ
ใช่
หมายความว่าพี่ก็จะผอมเพรียวหุ่น slender ด้วย
เออ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าคุมอาหารนะคะ หรือว่าอยากจะหาตัวช่วยในเรื่องของการดูแลหุ่นลดน้ำหนักตัวนี้ช่วยได้
เยี่ยมเลย
ยังไม่พอค่ะ ยังมีสารในการต้านอนุมูลอิสระ เพราะนี่เลย
ไอ้ยะ
มีส่วนผสมของพวกเบอร์รี่ พีชนี่
เฮ้ย อร่อยชอบชอบ
ช่วยนะคะผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็สดใสนะคะ จากภายในสู่ภายนอก และสุดท้ายค่ะ ปรับสมดุลร่างกายของเราค่ะ ด้วยพรีไบโอติก
มันคืออะไรอ่ะ
อ้าวงง ทำคิ้วขมวดหลายคนเนี่ย
มันคืออะไรครับพรีไบโอติก
ได้ยินบ่อยมาก พรีไบโอติกนู่นนั่นนี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของพรีไบโอติกคืออะไรนะคะ พรีไบโอติกพี่มิกเป็นอาหารของพยาธิ
ครับ พยาธิในร่างกายเหรอ
ใช่ เราเนี่ยจะมีพยาธิอยู่แล้วนะคะที่ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร
อืม ครับผม
ตัวนี้ค่ะจะกระตุ้นนะคะให้การย่อยอาหารดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้ในเรื่องของเอ่อการเผาผลาญต่างๆดีขึ้นและขับถ่ายอย่างเป็นธรรมชาติ
โอ้โหพูดได้ง่ายๆว่าช่วยหมดทุกอย่างเลยในร่างกายปรับสมดุลการขับถ่าย
อ่า ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะไม่ท้องอืดท้องป่องอย่างนี้
ใช่ ใช่แล้ว นอกเหนือจากขับถ่ายดีแล้ว สำคัญตรงที่ในเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้และริดสีดวงทวารค่ะ
เออ อันนี้สำคัญ
อันนี้ช่วยได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ
ไม่ไหวละ
อ่ะ
อยากลองอ่ะ
อะไรคะ
อยากลอง
อยากลองใช่ไหม
อยากลอง
เพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่มิกสนใจใช่ไหมที่มันเป็นรสพีชแบบนี้นะคะ สนใจใช่ไหม อยากลองชิมใช่ไหม
สนใจ ใช่ครับ
อ่ะมา เดี๋ยวเราขอแก้วเลย
กลับบ้าน
<laughs> เฮ้ย เราเนี่ยไม่ได้เลยนะ เผลอไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขอแก้วหน่อยค่ะ
ไม่
เขาจะบอกว่าสำหรับ SAKU DETOX ENZYME ตัวนี้เนี่ยละลายได้ง่าย แม้น้ำเย็น
จริงเหรอ
ใช่อ่ะมาพร้อมกันเลย
กินทั้งซองเลยได้ไหมซองสวยมากเลย น่ารักมากเลย
ใช่ใช่
โอ้โห แบบ
นะคะจึ๊ก
ซากุระสีชมพู
นี่อ่ะฉีกปุ๊บเทหนึ่งซองนะคะ จัดไปเลยค่ะ
โอ้โห
นี่อันนี้ในน้ำเย็นนะละลายง่ายมากดู
เฮ้ยหอมมาก เฮ้ย หอมเหมือนเยลลี่เลยอ่ะ
ใช่หอมแบบเป็นกลิ่นแบบผลไม้พีชเนาะ
อืม โอ้สีสันสดใสด้วย
นี่
เฮ้ยกลิ่นมันแบบ
ดีใช่ไหม
ผลไม้ เออ ใช่ใช่
นี่นะคะ ละลายง่ายนี่คือแบบเริ่มละลายแล้วนะ จริงๆอ่ะไม่ต้องคนก็ได้นะพี่มิกเทแล้วก็ตั้งทิ้ง
หืม เออ
<laughs> ตั้งทิ้ง
เริ่ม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 จะผีหลอกแล้วนะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ละลายแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช
คือตอน่นี้ไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าแน่นท้องพี่จะขอดูดทีเดียวหมดเลยได้ไหมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
มา เรามาชนแก้วกัน
อ่าเชียร์
นี่ค่ะไปค่ะ เรามาสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ ขอลองชิม
เฮ้ย เฮ้ย อร่อย
ดีไหม
รสชาติดีเลยอ่ะชอบ
คือแบบรสชาติแบบเปรี้ยว
โอ้โหขนลุกเลยอ่ะ
<laughs> มาเลยเหรอคะ
ขนลุกเลยไปก่อนนะแป๊บนึง
มาแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่ไม่ขนาดนั้น
<laughs> อันนี้เร็วเกินโอ้โห
คือกลิ่นเนี่ยพีชกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วพอแบบลองกินเข้าไปเนี่ย
เฮ้ย
คือรสชาติมันจะแบบอมเปรี้ยวนิดๆทานง่าย
เอออมเปรี้ยวหวานใช่
คือเหมือนแบบกินพวกเยลลี่กินขนมเลยเนาะ
อือหือ
บอกเลยดีใช่ไหม
รู้สึกฟินมาก
อ่ะตอนนี้นะคะนี่เลย
เฮ้ยอร่อยอร่อย
SAKU DETOX ENZYME ของเราค่ะ บอกเลยว่าสรรพคุณดีขนาดนี้ช่วยทั้งในเรื่องของการขับถ่าย กระตุ้นในเรื่องของการย่อยอาหารดูแลรักษาลำไส้
อื้อหือ
และลดความเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งลำไส้รวมไปถึงริดสีดวงทวารแบบนี้
ริดสีดวงใช่
และยังมีนะคะในเรื่องของผิวพรรณต่างๆด้วย เพราะว่าสารสกัดเนี่ยเป็นพีชแบบเข้มข้นเนาะอันนี้ดีมากๆอืม
โอ้เพียบพร้อมมากแต่ที่สำคัญนะครับ ทานง่ายดื่มง่ายนะ ใช้เวลาแป๊บเดียวชงกับน้ำเย็นก็ได้นะครับ ชงเสร็จปุ๊บดื่มได้เลยทันที
วันนี้ค่ะ มาพร้อมกับรายการของเรา Get Shopping
ไอ้ยะ
อะไร
ต้องมีโปรโมชั่นไง โปรโมชั่นรออยู่นะโปรโมชั่นน่ะ
เอ้ยทำไมเราตื่นเต้นล่ะอะ
ก็ของดีอย่างนี้มันก็ต้องเก็บไว้บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ
เราไม่เก็บค่ะ เราจัดเต็มเลยพี่มิก
ไอ้ยะ อัมมาติเด่น
ไม่มีเก็บไม่มีกักอย่างแน่นอนสำหรับโปรโมชั่นของเราในวันนี้กับซากุดีท็อกเอนไซม์ค่ะ
ครับผม
ปกติแล้ว หนึ่ง กล่องนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้เราลดราคา
เก้าสิบบาทอืม
อ่ะพี่มิกคิดว่าเราจะลดราคาให้คุณลูกค้าเท่าไหร่
ปกติเนี่ยถ้าจากพันห้าร้อยเก้าสิบพี่คิดว่าลดสักร้อยเก้าสิบบาทแล้วกัน
อืม หรอ เหลือพันสี่อย่างเงี้ยหรอ
อืม ก็น่าจะโอเคนะ อ่า เพิ่มให้อีกหน่อยพันสามอ่ะ เต็มที่
ไม่โอเค
ทำไมอะคะ
มันน้อยไป
ไอ้ยะ
เออ
ใจปั้มอีกแล้ว
แน่นอนนะคะ
อ่ะ จัดมา
คนที่ไหนเนี่ย
ฮะเป็นคนกรุงเทพแท้ๆเลยนี่
<laughs> คนที่ไหน <laughs> จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เหลือเพียงกล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
ไอ้ยะ โอ้โห สุดยอดเลยได้ของดีๆแบบนี้ไปรับประทานนะครับ
วันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อครบ ห้า กล่องค่ะ จัดไปเลยค่ะกับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เฮ้ย ลดลงไปอีกนิดนึงด้วย
อืม
โอ้โห พอแล้วเนาะ ครั้งนี้โอเคแล้ว
เอาแค่นี้เหรอ
มีให้อีกเหรอ
ให้
ไม่จบครับ รายการนี้ต้องบอกว่าดีจริงๆ
เอาไปเลยค่ะสำหรับของแถมของเรานะคะ เพราะเราจะให้ซากุ Sleeping Mask อีก สาม กล่อง
โอ้โห รู้สึกเหมือนได้รับพร
นี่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 ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน ตัวนี้เหรอ
นี่เลยค่ะ เป็น Sleeping Mask ที่สามารถมาร์กหน้านะคะ แล้วล้างออกก็ได้ หรือว่าจะมาร์กทั้งคืนตื่นมาหน้าใสหน้าเด้งหน้าเนียนหน้านุ่มไปเลยนะคะ
โอเค
อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณทานนะคะ SAKU DETOX ENZYME ตัวนี้ดีจากภายในออกมาสู่ภายนอกแล้วเพิ่มความสวยเพิ่มความเปล่งปลั่งให้กับใบหน้า
ครับผม โอ้โห เรียกได้
ด้วยซากุ Sleeping Mask เพิ่มเข้าไปอีก
เยี่ยมมากๆเลยนะครับ
นี
ตอนนี้ต้องบอกว่าครบครันเลยทีเดียว
่
นอกจากสุขภาพภายในดีแล้ว
ค่ะ
ใบหน้ายังสดใสและสวยงามืด้วยนะครับผม
อ ม นะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าของแถมของเรา สาม กล่องนะคะ มูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย บาท เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย ขับถ่ายไม่เป็นประจำทุกวันนะคะ บางคน สอง วัน สาม วัน หรือบางคนเนี่ยบอกว่าอาการเริ่มไม่ดีแล้ว ถ่ายแบบนานๆถ่ายครั้งเริ่มปวดท้องปวดบิดปวดนู่นปวดนี่กลัวว่าตัวเองจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆเกี่ยวกับภายในการขับถ่ายต่างๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะสำหรับ SAKU DETOX ENZYME ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะกับ SAKU DETOX ENZYME ค่ะ สั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างพี่มิก
สั่งซื้อได้สองช่องทางครับ กับช่องทาง G Entertainment นะครับ หรือว่า
ค่ะ
ไลน์ แอด นะครับ G entertainment ครับผม
นั่นเลยนะคะ สอง ช่องทางค่ะ หรือว่าใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ และที่สำคัญนะคะ ฝากด้วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ช่อง G Entertainment ด้วยนะคะ
เยี่ยมมาก
จะได้มีการอัปเดตค่ะ ข่าวสารรวมไปถึงสินค้าดี โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ที่เราจะมานำเสนอกันเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ
ต้องบอกว่ายอดมากๆ ถ้าใครที่อยากสุขภาพดีนะครับผมอยากทำให้ลำไส้ต้องบอกว่าเคลียร์ลำไส้ให้สะอาด
อืม
ไม่มีอะไรเกาะค้าง
ใช่
ไม่มีไขมันเกาะค้าง แล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้เร็วยิ่งขึ้น ก็อย่าลืมนะครับของเรานะครับกับซากุนะครับผมดีท็อกของเรา
ใช่แล้วค่ะ ทานง่าย ทานดี มีประโยชน์ แล้วก็สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นของเราย้ำเลยนะคะว่าทั้งลด ทั้งแจก ทั้งแถมแบบนี้ที่นี่ที่เดียวกับ Get Shopping ค่ะ
โอเค วันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วเนาะเดี๋ยวจะเจอกันใหม่แล้วกันเนาะว่าคราวหน้าเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ติดตามกันได้ค่ะ และพวกเราสองคนจะมาพร้อมกับสินค้าดี สินค้าที่มีประโยชน์กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ